¡Gracias! No, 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 no. คนเราไม่ได้อยากไปเที่ยวที่เดียวกันทุกที่หรอกป่าล่า What mim, 你给我 那这个，好了。 ปกติเคลใน้ไม่เคยรั่าแบบโเลย